เวลาที่เราเจอพระสมเด็จผิวอย่างนี้นะครับ ผิวอย่างเงี้ยนะอย่างอย่างเมื่อวานในกรณีที่ที่บอกว่าอะไรนะขอบพระตึงเนี่ยขอบพระตึงเนี่ยผมต้องบอกให้นะครับว่า คือ ในรูปแบบของพระสมเด็จเนี่ยเราไม่ได้ดูที่ขอบอย่างเดียวนะครับ เราต้องดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับการเหี่ยวการหดของเนื้อนะครับการผุดของแคนไซต์นะครับที่ออกมานะครับ คำว่าขอบเหี่ยวขอบตึงเนี่ยครับพระนะครับผมบอกให้กดพิมพ์เมื่อวานนี้วันนี้ก็เหี่ยวได้นะครับ เพราะอะไรครับพระสมเด็จเนี่ยเขามีการเหี่ยวมาตั้งแต่ ผึ่งลมแล้วครับพระนี่มีการหดตัวนะครับมาตั้งแต่การผึ่งลมแล้ว พระสมเด็จนะครับที่ไม่เหี่ยวนะครับไม่มีรอยเหี่ยวรอยย่นรอยยับนะครับเท่ากับว่าเป็นพระ สร้างสมัยใหม่นะครับด้วยเรซิน พระเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อกล้วยนะครับเนื้อกล้วยเนื้อเกสรดอกไม้ต่างๆเนี่ยเมื่อผ่านกาลเวลานะครับเขาก็ จะทรุดตัวนะครับเขาเรียกว่าเน่าไปหายไปนะครับสลายไป พอการสลายไปจะเกิดการทรุดตัวนะครับการทรุดตัวเป็นร่อง ส่วนองค์นี้นะครับเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้เขาเรียกว่าผิวไม่เปิดพอผิวไม่เปิดเนี่ยหลายๆคนนะครับอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมดูใหม่จัง นะครับพระใหม่หรือเปล่านะครับพระใหม่หรือเปล่า ใหม่หรือเก่านะครับเขาไม่ได้ดูกันที่ ผิวพรรณครับ แต่ใหม่หรือเก่าเขาดูกันที่ร่องรอยของธรรมชาตินะครับอย่างเช่น การหดการงอกนะครับการย่อยสลายในการทรุดตัวเนี่ยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ผิวเนี่ยครับที่หนาแบบนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าแคนไซต์นะครับขึ้นมาคุม แคนไซต์ขึ้นมาคุม เนาะอ่ะองค์นี้นะครับองค์นี้เป็น สมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ สมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม อ่ะองค์นี้ผิวพรรณ พระที่ไม่ใช้เนี่ยสมเด็จที่ไม่ใช้เนี่ยถือว่า สุดยอดนะครับของของการฟุกเลยนะถ้าถ้าใครที่ได้สมเด็จที่ไม่ใช้นะครับคราวนี้การที่มีสมเด็จอยู่ในมือเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอุ้ยคุณจะถือเงินร้อยล้านนะครับเงินพันล้าน มันอยู่ที่คุณให้ค่าแค่ไหนมากกว่านะครับ อ่าหลังเนี่ยนะครับก็จะมีรอยปาดนะครับรอยปาดรอยปาดเนี่ยนะครับเป็นรอยปาดพิมพ์หลังนะครับจะมีรอยปีแยะนะครับในแบบของวัดระฆัง นะครับรอยปีแยะ รอยปีแยะในการตัดนะครับ ในแบบของวัดระฆัง เนาะ นี่ผิวไม่เปิดนะนะครับถ้าผิวเปิดเนี่ยนะครับผิวช้ำๆช้ำๆเนี่ยนะครับ องค์นี้ เป็นองค์ที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะผมมั่นใจครับยังไม่เคยเห็น เกศบัวตูมของใครนะครับที่ สวยเลิศเลอ perfect เท่านี้นะครับไม่ว่าวงแขนนะครับวงแขน ผมให้ดูวงแขนนะครับ เนี่ยวงแขนเนี่ยครับเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนนะครับวงแขนเป็นก้อนเลย นะติดหูติด พระเกศชัดเจนนะครับเกศบัวตูมชัดเจนนะครับเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มม้วนเข้าไปนะครับ เป็นความหมายของนะครับ การกดพิมพ์ด้วยมือนะครับไม่ใช่การหล่อแบบเรซินนะครับ การกดพิมพ์ด้วยมือ เนี่ยนะครับการกดพิมพ์ด้วยมือ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า พระเนี่ย แป้งโรยพิมพ์เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเป็นแป้งโรยพิมพ์นะครับที่เข้าไปแทรกอยู่ตามตามซอกนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นแป้งโรยพิมพ์นะครับที่เข้าไปติดอยู่ตามซอก นะอีกส่วนหนึ่งก็เป็น คราบที่ อารอไนท์นะครับคือคราบหินปูนที่เขาผุดขึ้นมาใหม่ นะครับจากองค์พระ เนี่ยพอพอคราบแป้งเนี่ยครับคราบแป้งเนี่ยนะครับคราบแป้งเนี่ยเขาหลุดนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นคราบแป้งนะครับเขาเรียกว่าแป้งรองพิมพ์เลย นะครับอันนี้เป็นคราบ แคนไซต์นะครับที่เขาเรียกว่า นวลพระนะครับพระสมเด็จเนี่ยเขาจะมีนวลแบบนี้นะครับนวลแบบนี้ เนี่ยคือถ้าถ้าเก็บรักษาไว้ได้ในสภาพแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่สวยมาก ในด้านขอบข้างนะครับในด้านขอบข้างก็เป็นขอบตัดนะครับปกติ นะขอบตันๆขอบแน่นๆนะครับนะ ขอบไม่ตันไม่แน่นนะนะครับนี่นะเป็นขอบปกตินะครับแต่ข้าง เม็ดมวลสารนะครับเป็นก้อนๆอองค์นี้นะครับได้ตัดหน้าตัดหลังเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระสวยๆขอบตัดนะครับอย่าไปท่องจำนะครับเพราะว่า เขาไม่ใช้โรงงานในการทำนะนะครับใครที่ไปท่องจำนะครับวัดระฆังตัดหลังนะครับวัดระฆังต้องตัดหน้านะครับคุณจะพลาดท่านะครับเสียทีนะครับคนที่เขามีความรู้ สมเด็จวัดระฆังสมัยก่อนเนี่ยต้องตัดหลังเท่านั้นนะครับตัดหลังเท่านั้นนะพอโตขึ้นมานะครับเราได้รู้นะครับว่าด้วยเหตุด้วยผลของการกดพิมพ์ด้วยมือนะครับมันจึงมีทั้งตัดหน้าและตัดหลังนะครับ ถ้าเราไปท่องตัดหลังอย่างเดียวนะครับผลปรากฏว่าเราจะเสียเปรียบนะครับเสียโอกาส พระไม่ได้ใช้เครื่องนะ ถ้าพระใช้เครื่องนี่โอเคครับอย่างตั้งแต่ปี สองพั สี่ร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ เป็นต้นมานะครับมีโอกาสที่จะใช้เครื่องในการปฏิบัติการในการสร้างพระเครื่องนะครับอันนั้นน่ะนะครับแยกให้ออกนะครับระหว่างพระที่ใช้เครื่องสร้างเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับการปั๊มนะครับมันก็จะต้องออกมาในรูปแบบเดียวกันเพราะมันเป็นเครื่องจักร แต่การใช้มือสร้างเนี่ยนะครับอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยมีการกดพิมพ์นะครับด้วยมือนะครับกดเนื้อน้อยบ้างเนื้อมากบ้างนะครับเนื้อน้อยนะครับหลังแบนนะครับหลังบางหลังแอ่นมีไหมมีครับส่วนเนื้อมากนะครับหลังอูนะครับไม่ได้กดด้วยเครื่องนะครับ ไม่มีการเขาเรียกอะไรไม่มีการขึ้นรูปก่อน สังเกตไหมครับว่าพระสมัยใหม่นะครับพระสมัยใหม่เขาจะมีการขึ้นรูปพระก่อนนะครับก็คือ เขาเรียกว่าการโกนนะครับก็คือขึ้นรูปก่อนเลยนะครับมีตัวตั๊กแตนเนี่ยขึ้นรูปก่อนก่อนจะใส่รายละเอียดนะครับก็จะขึ้นเป็นก้อนชิ้นงานก่อน ก่อนที่จะนำก้อนชิ้นงานนั้นนะครับไปวางในแม่พิมพ์ละเอียดอีกทีนะครับโดยใช้แม่พิมพ์ตั๊กแตนเหมือนกันนะครับกดนะครับก็จะได้ พิมพ์ที่ชัดเจนมากขึ้น